ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เห็นถาดนี้ได้หลักล้านเลยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ มาซ้ำมาย้ำกันอีกทีนะคะ เชื่อว่าทุกคนนะต้องมีอยู่แล้วนะคะ เป็นพระทองคำตลับทองคำหรือว่าเหรียญทองคำของราชการต่างๆนะคะสำหรับใครนะคะที่มีพระทองคำนะคะ ที่เรียบกรอบทองแบบนี้ หากอยากจะปล่อยกับทางร้านนะคะ สามารถถือมาประเมินราคาได้ที่ร้านนะคะ เข็มขัดนาคสร้อยนาคแบบนี้นะคะ เห็นแบบนี้อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าเป็นเนื้อทองแดงนะคะ แบบนี้คือนาคนะคะ ชิ้นหนึ่งเนี่ยสามารถขายได้หลักหมื่นหลักแสนกันเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับลวดลายของชิ้นงานและก็น้ำหนักด้วยค่ะสำหรับชิ้นนี้นะคะ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดคิดว่าเป็นทองนะคะ ลูกค้าแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะ ที่ชุบทองมา อย่างนี้ก็สามารถถือมาเช็คกับที่ร้านได้นะ ชิ้นนี้ก็ได้หลายพันเลยนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นพระทองคำนะคะ แบบนี้ก็สามารถขายได้นะคะ ทางร้านเราก็ซื้อตามเปอร์เซ็นต์แล้วก็น้ำหนักค่ะสำหรับเหรียญทองนะคะ บางวาระนะ ผลิตน้อยหายากนะคะ ถ้าเราไปขายที่อื่นเนี่ยเขาอาจจะซื้อราคาทอง แต่เขาก็ต้องมีหักค่าเปอร์เซ็นต์หักค่าลงเตานะคะ แต่ถ้ามาขายกับร้านราชาธนบัตรไทยของเราเนี่ยจะได้ทั้งความหายากแล้วก็เปอร์เซ็นต์ทองนะคะ แล้วก็ตามน้ำหนักยังไงเหรียญทองทองคำนะคะ มาขายราชาธนบัตรไทยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ไม่หักไม่หลอมซื้อดีนะคะ คลิปนี้ใครที่สงสัยนะคะ สามารถส่งรูป add ไลน์นะคะ @kingbank สอบถามเพิ่มเติมได้ฟรีนะคะ โปรดระวังมิจฉาชีพแอบอ้างด้วยนะ